โอเคครับ กลับมาสู่คลิปที่สามของเรานะฮะ ก็กลับมาสู่การ rig โมเดลของเรากันต่อ อ่า หลังจากที่เราทำการเมื่อกี้ก็ทำการนี่ smooth by กันไปแล้ว ก็มาเริ่มกันทีละส่วน ก็แบ่งเป็น part ๆไปนะฮะ part นี้ก็จะพูดถึงการทำส่วนขา อ่า อย่างเดียวก่อน เริ่มกันเลย ก็มาดูกระดูกภายในกันก่อน ไปที่ shading X-ray joint อ่า เห็นจอยภายในแล้ว อืม เรามาเช็คกันดูกดทีละข้อนะฮะ นี่เห็นไหม นี่เป็นขาข้อนี้ อ่า นี่ขาข้อนี้ อ่า โอเค เห็นไหมว่าที่จริงก็ยังมีปัญหาอยู่ เห็นไหม มี face บริเวณนี้ เสียเล็กน้อย เดี๋ยวเราก็ต้องไปแก้ปัญหาที่ face ที่เสียบริเวณนี้นะฮะ ด้วยการ paint weight ของเรา อ่า แต่ก่อนอื่นเราต้องมา rig อะไรให้เสร็จหมดก่อน คุมกระดูกก่อน อ่ะ ก็มาที่ Animation ตรงนี้ เลือก อ่า อ้อ ก่อนอื่น ผมคิดว่ากระดูกที่เพื่อนๆเซตตอนนี้คงจะมีปัญหาเรื่องกับการกระดูกมันไม่รู้ว่าต้องหันไปทางไหนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองกับข้างนี้ดู อ่ะ ลากขึ้นไป เห็นไหมฮะ ขามันอ่อนเปรี้ยไปทางนู้น เป็นโปลิโอหรือไงก็ไม่ทราบ เห็นไหมมันหักไปทางนู้นแทน มันไม่รู้ว่าต้องหักไปข้างหลังนะฮะ จะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไงดี อ่ะ เราก็ทำกันแบบนี้นะฮะ ก็คลิกที่จอยที่เราจะบังคับหัก เช่นจอยนี้ อ่า ก็ยืดไปข้างหลัง อ่า ให้รู้ว่า เอ้ย เจ้าขา เจ้าต้องหักไปทางนี้นะ อ่า พอมัน แล้วก็กดนี่ คลิกขวาที่จอยเส้นนั้น แล้วก็เซตนี่ prefer อะไรไม่รู้ นี่แหละ ไอตัวนี้แหละ เซตนี่แหละ กดเข้าไปเลย อ่า ทีนี้เจ้ากระดูกชิ้นนี้มันก็จะรู้แล้ว อ๋อ ข้าต้องหักไปทางนี้นี่เอง อ่า ให้มันกลับมาที่เดิม ประมาณนี้ อาจจะต้องทำกับเส้นนี้อีก อชอบมีปัญหานะครับ ช่วงนี้ อืม เสร็จแล้ว ก็ rig ได้เลย ก็กดนี่ ไอ เค ไอ เค นี่เป็นประมาณว่า อ่า ทำให้กระดูกระหว่างข้อ เนี่ย หน่วงกัน หน่วงหรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวเอาไว้ดูด้วยภาพแล้วกันนะฮะ อธิบาย ก็ลองจิ้มที่ต้นขากับข้อเท้า อ่ะ ก็จะเป็นการนี่ ข้อนี้กับข้อนี้ เนี่ย เหมือนยึดติดกันไว้ พอเราเคลื่อน ไอ เค เส้นนี้ขึ้น เห็นไหม หัวเข่าเราก็จะตั้งชั้นขึ้น เห็นไหมล่ะ ไงล่ะ ทีนี้ก็จะได้ว่า ว่า เป็นไงล่ะ ดูเป็นขาขึ้นใช่ไหม ไอ ไอ เค ตัวนี้มันง่ายกว่า ใส่ทำไมใช่ไหม เออ มันง่ายกว่าที่เราจะแบบ เวลาเราจะวิ่งของโมเดลแต่ละทีเงี้ย จะมาเซตกระดูก เอ้ย วิ่งเงี้ย เห็นไหม ยากกว่าจะเสร็จอีก เออ นานไป เราก็มาใช้พวก ไอ เค อย่างเงี้ย ช่วยดีกว่า จิ้มอย่างงี้ เห็นไหม เสร็จละ ว้าบว้าบว้าบ แต่มันก็ยังไม่เสร็จหรอก มันก็ได้แบบระดับหนึ่ง จากนั้นเนี่ย อ่า เราต้องมาทำ base นะครับ base on เจ้าตัว base on เนี่ยวิธีทำผมก็ดูมาจาก นานแล้วแหละ คลิปอีกทีนึงเขาสอนมา ก็เป็นการทำตัวควบคุมเท้า ดูให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้น ให้มันมากกว่านี้แหละ เอาเป็นว่าทำตามแล้วกัน ก็วิธีทำก็ลาก นี่ลาก base ก่อน base แรก จิ้มไปเลย ให้ลาบ ไปกับหน้าเท้านะฮะ แล้วก็มาหักมาครึ่งนึง ตามกระดูกที่เราวางไว้ตอนแรกนะฮะ ก็ขึ้นมาอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ นี่ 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 เห็นไหม เป็น base ชิ้นแรก แล้วก็กดจะได้ แค่นี้ฮะ เป็นกระดูกชิ้นนอก จากนั้นก็เอา ไอ เค อีก เพิ่มอีกนะฮะ โดยการจิ้มเส้นนี้มาหาเส้นนี้ เออ เส้นนี้ อ่า แล้วก็ ทำอีก เอาเส้นเดิมเมื่อกี้มาหาเส้นข้างหน้า นี่ อ่า ไปดูหน้านี่สิ โอเค เราก็จะมี ตอนนี้จะมี ไอ เค ทั้งหมดสามตัวนะฮะ ก็คือตัวที่มา ตัวที่เชื่อมระหว่าง จอยนี้กับจอยนี้ ใช่ไหม ต้นขา กับข้อเท้า แล้วก็ข้อเท้ามาหากลางเท้า อ่า เส้นที่สองนะฮะ ข้อเท้ามาหากลางเท้า เส้นที่สามก็คือกลางเท้ามาหาปลายเท้านะฮะ ดูมีทั้งหมดสามเส้น หนึ่ง สอง สาม อ่ะ จากนั้น ก็ทำการ เอ้ย แป๊บหนึ่ง นี่ เลื่อนจอย เบสของเราให้มาตรงกับขาของข้างที่เรากำลังจะ rig นะฮะ คือข้างนี้ ตรงหรือยังวะ ตรงแล้วแหละ อ่ะ ตรงสิ อ่ะ ตรงละ จากนั้นก็ นี่ เชื่อม ไอ เค ทำ parent นะฮะ parent ระหว่าง ไอ เค กับ จอย ที่อยู่ใกล้ๆกัน เข้าด้วยกัน ก็กด นี้ก่อน กด ไอ เค ก่อน แล้วก็มากด ไอ อะไรวะ จอย เออ เราทำการ parent เลยฮะ กด P parent นะฮะ อ่า parent เข้าไปเลย เข้าไป แล้วตัวนี้เป็นตัวแม่ เป็น root อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้ขาที่สวยงาม เป็นตัวควบคุมขา ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับพวก ไอ เค หรือไปยุ่งกับขาอะไรอีกแล้ว เราจะเล่นกับตัวนี้ นี่ แฟบ มันดีกว่าเห็นไหม เห็น เห็นหน้าขาเราไหมมันยืดแบบยืด ยืด ยืดยืดแม่ ยืดไปข้างหลังได้ด้วย แต่มันยังพังอยู่ พอ เดี๋ยวพอเรา อ่า paint weight แล้วมันก็จะสวยกว่านี้นะฮะ นี่แต่ให้ดูเป็นคร่าวๆ เป็นไงล่ะไอ้จับไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้จับพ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 บ อ่ะพอแล้วครับ เล่นมากละ กลับครับ กลับมาที่เดิม แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย เขาก็ไม่ได้ยอมออกไปเล่นกันหรอก แถมมันก็ยังไม่ได้ freeze transform ไปด้วย เราก็ต้องมาตรวจทำตัวคุม ควบคุมอีกทีนะฮะ เป็น curve ทำทำไมนะฮะ ก็คือ ตัวเนี้ย เมื่อเรากลับมาเล่นอีกรอบนึงอ่ะ มันจะได้เข้าใจง่าย แล้วก็คนที่มาใช้ต่อจากเราเนี่ย จะรู้ด้วยว่า อ๋อ นี่เป็นตัวควบคุมเท้านะ เป็นมาตรฐานนะฮะ เขาใช้กันอย่างนี้ อ่า ก็เอาไปทำให้มันเหมือนเท้าก่อน ทำยังไงก็ได้ ให้มันเหมือนเท้า นี่ ลากมันเข้ามา ไงดีวะ อ่ะ อ่ะเนี่ยเหมือนเท้าแล้วแหละ มันต้องเหมือน ลากมันเข้ามา ประมาณนี้ นี่ นี่ ตัวนี้ก็คือเป็นที่รู้กันนะฮะว่าเป็นตัวควบคุมเท้า ฝั่งอะไรเนี่ยฝั่งซ้ายอ่าเอ้ยขวาดิเออซ้ายหรือขวาไม่รู้ข้างเนี้ยเออ ควบคุมเท้าข้างนี้นะฮะ นี่เราก็ทำการ modify fit transform นี่ก็เคลียร์ค่าเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ทำเพื่ออะไรใช่ไหมฮะเดี๋ยวก็รู้กันจากนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันก็ยังไม่ได้คุมขาหรอกมันยังอยู่ของมันเองอ่าเราก็มากดไอ้เจ้านี้แหละ base real root เนี่ย base root เนี่ยนะ base root เนี่ยไอ้ตัวที่คุมขาทั้งหมดเนี่ยเออ มาจิ้ม เอ้ยเลือกมันแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเลือก อ่ะ curve เส้นนี้แล้วก็ parent มาเข้าไปอ่าทีนี้ เราก็ได้ curve ที่คุมขาทั้งหมดแล้ว เห็นไหมทีนี้ไม่ว่าเราจะเลือกไอ้ curve เนี่ยไกลสุดลูกหูลูกตายังไง ลูกเตะพิฆาตนี่เห็นไหม พอเราเล่นมันจนพังแล้วเราอยากให้มันกลับมาที่เดิมเราก็แค่คืนค่าให้เป็นศูนย์อ่าเห็นไหมแม่งกลับมาที่เดิมเล่นง่าย หรือว่าเราอยากจะเพิ่ม อ่าสคริปต์ เอ้ยไม่ใช่สคริปต์ดิเพิ่ม attribute ที่เอาไว้คุมแบบเนี้ย ยังไงอะปลายเท้าอะ ให้มันอย่างเงี้ย ชับชับชับเห็นไหมแน่กระดกกระดกได้ ชับชับชับกระดกดกปลายเท้าได้ชับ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 แน่เอาไว้ คุมมันเช่น เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยว ประมาณนี้ นี่ลองเพิ่มดู เอ้ยตรงนี้เอาไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยสอนในคลิปหน้าเอาประมาณว่าถ้าส่วนขาเนี่ย มันก็ประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะ เนี่ย โอเคครับ ต่อไป ก็คลิปหน้าเป็นการทำส่วน หน้านะฮะ